ฮะบ่อโคลน กองสมบัติ โอ้
Pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
พี่แสงมานี่เร็ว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  โอ้
ช้าหน่อยได้ไหม
เฮ้ยพี่แสงเร็วๆเดี๋ยวจะไม่ทันหาสมบัติ
สมบัติ
ใช่
สมบัติอะไร
ก็พี่แสงบอกว่าพี่แสงอยากรวยอยากได้เงินไปทำนมไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่
อ๋อ
แต่ แล้วที่นี่มันที่ไหนมาหาเนี่ย
อย่าเพิ่งที่นี่นะคะเป็นที่ที่แบบมีสมบัติเยอะมากแต่พี่แสงอะต้องสัญญาว่าพี่แสงห้ามหนีห้ามกลัว
เฮ้ย แล้วนี่มันเสียงอะไรอะ
เสียงเหรอ มันเหมือนเสียงอะไรคะให้ทาย
ขอฟังดีๆนะ ตัวอะไรก็ไม่รู้มันต้องตัวใหญ่มากแน่ๆเลย
วัวน้อยวัวน้อยเดี๋ยวหลอกพี่แสงอะเข้าไปหาไดโนเสาร์ดีกว่า อ๋อมันไม่มีอะไรหรอกค่ะป้าพี่แสงแต่ก่อนจะไปนะคะกุ๊กกุ๊กอะมีอุปกรณ์พิเศษ นี่
มันคืออะไรอะ
นี่คือเครื่องตรวจหาสมบัติ จริงไหม
มาจากไหนเนี่ยแล้วมันจะใช้ยังไงอะ
แค่กดตรงนี้ นี่ไฟเขาจะออกแล้วเขาจะหาสมบัติอ่ะพี่แสงตามมานะ
โอ้
อ่ะมาเร็ว
รอพี่ด้วยสิอย่ารีบอย่ารีบ บังพี่ไว้บังพี่ไว้
อ้าวพี่ปู
เฮ้ยมันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
พี่แสงตามมา ไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัว
เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะเหมือนเราเข้าใกล้อะไรบางอย่าง
หันไปดู
อ้ายอย่าเพิ่งไป มันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
มันไม่ใช่ไดโนเสาร์ของจริงใจเย็นๆใจเย็นๆว้ายฉี่แตกแล้วมั้งเนี่ย
โอ๊ย
ทุกคนที่นี่นะคะคือ Hidden Village ไดโนเสาร์ของปลอมพี่แสงเขาบอกว่ามีสมบัติเยอะมากเลย
จะหาจากไหนแล้วเนี่ยไอ้เครื่องแค่เนี้ย
ใช่มาตามมาแต่พี่แสงไม่ต้องกลัวนะคะอ่ะเกาะกุ๊กกุ๊กมา
กุ๊กหันไปทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องสั่นเครื่องสั่น นี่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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวนะ ตรงนี้เนี่ยนะ สมบัติ นี่อะไรเนี่ย
นี่มันซากฟอสซิลไดโนเสาร์นี่พี่กุ๊กกุ๊ก
ซากฟอสซิลไดโนเสาร์
โอ้ขายได้แพงเป็นหลายสิบร้อยล้านเลยนะ
จะเอาไปยังไงใหญ่ขนาดนี้
หุยถ้าอย่างนี้นะพี่แสงอะทำนมได้ใหญ่เท่าลูกโป่งเลยนะ เอาไปเลย เอ้ยมันจะเอาไปได้ไงคะเนี่ย
ลองยกสิ
หนึ่งสองสาม
สอง มันแข็ง
ไม่ออก
หรือว่าเราต้องขุด
ขวด
มีคนมองไหม
ไม่น่าจะ work ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทางอื่นก่อนดีกว่าไป มันน่าจะมีสมบัติอีกทางนี้พี่แสงนู่น เฮ้ย ตามมาตามมา ตรงนี้แหละตรงนี้แหละพี่แสง
เสียงมันเริ่มดังอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงดังตรงนู้น ฮะบ่อโคลน
แล้วใครจะลงอ่ะ
มันอาจจะดูเหมือนจะไม่สะอาด เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะคะ อุ้ย พี่แสง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่พี่แสงลงไปสิคะเนี่ยเครื่องตรวจวัดสมบัติเนี่ยเครื่องตรวจหาสมบัติเขาบอกว่าอยู่ในนี้
กุ๊กเป็นคนหาเจอกุ๊กก็ลงไปสิเนี่ยเป็นคนถืออ่ะ
ไม่ใช่ก็กูไม่กล้าลงอ่ะช่วงนี้กูแบบคันง่าย
พี่ก็ไม่กล้าลงเหมือนกันเนี่ยใส่ชุดสวยๆมาใครจะไปอยากลงเปื้อนหมด
ทำไงดีอ่ะ
เป่ายิงฉุบ
มายางยิงยาวปากกายิง
สวัสดีจ้าสาวๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
พี่กาด
มาได้ไงเนี่ย
โอ้พี่ก็มาที่นี่ประจำแหละ โอ้ยที่เนี่ยรู้ไหมโคลนเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นเชียวนะ
ใช่เหรอคะ
ใช่สิ
ที่คนแบบนี้นะ
โอ้นี่แหละรู้อะไร โคลนที่นี่อ่ะเขาอ่ะบำรุงไปด้วยวิตามิน A B C D E F G H I J K โอ้ยเยอะแยะไปหมดพี่เนี่ย
โห
มาสปาประจำดูสิผิวพรรณพี่ดีแค่ไหน
ไหนขอดูสิคะ นี่ผิวดีแล้วใช่ไหมคะ
แพงมาก
โอ้ยดีแล้วเมื่อก่อนน่ะดำอย่างกับตอตะโกน่ะ
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราอ่ะไปเล่นกันก็ได้เอ้ยไม่ใช่ไปหาสมบัติไป
โอ้ยนี่แหละสมบัติชั้นดีเลย
A few moments later.
จ้ามากเลยอ่ะอีจ้าเอ๊ะ
กันนั่นแหละ
เอ้ย
สองสาวนั่นน่ะมัวแต่เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานทีแรกบอกว่าไม่กล้าลงไง
เจ็บไหมอะ
โอ๊ย โอ๊ย อี เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
เอ้าแล้วตอนแรกเราจะมาหากล่องสมบัติไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมาชวนเล่นที่ดิ
โอ๊ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกล่องสมบัติ
เฮ้ย อะไรอ่ะสองสาวนะเจออะไรน่ะ สองสาวเจออะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
เฮ้ยไม่ได้การละต้องเป็นสมบัติที่เราก็ตามหาแน่เลย รีบไปดูใกล้ๆดีกว่า สาวๆเจออะไรกันน่ะ
อยากรู้ก็มาดูเองสิคะตรงเนี้ย
ไหนไม่เห็นเลย
ลงมาใกล้ๆสิอีกนิดเดียว
เอามาให้พี่ดูใกล้ๆหน่อยสิจ๊ะโอ้ย
ขยับมาอีก
มาอีกนิดเดียว
ไหนอะไหนไหนไหน
เฮ้ยมาแล้ว
อ้าย
โอ้ย
โดนหลอกแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอะไรอะสาวๆ
มันหนักอะ
โอ๊ย
สอง
โอ๊ย
กล้องจะหายตรงนี้
โอ๊ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เปิดแล้วนะ อุ้ยแกะยากมากเดี๋ยวก่อนเอาขึ้นปกกันนะคะ
เดี๋ยวหนึ่งสอง
โอ้
หนักจริงๆเลย
พี่แสงเปิดหน่อย
เปิดไม่ออกอ่ะ พี่กักเปิดสิเป็นผู้ชาย
พี่กลับเปิด
แหมทีนี้เราให้ผู้ชายเปิด
โอ้ นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้
Wow.
นี่มัน ทอง
เราจะรวยแล้ว
โอ้ยไข่ไดโนเสาร์มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย โอ้ย
เดี๋ยวก่อนสาวๆนี่มันต้องเป็นของพี่นะสาว
อะไร
ๆก็พี่อุตส่าห์แนะนำให้มาหาสมบัติที่นี่ไง
มันต้องเป็นของกุ๊กกุ๊กค่ะเพราะว่าพี่แสงจะเอาไปทำนม
ใช่นี่อันนี้ของเราสองคนพี่กากมาทีหลัง
เออ
ดึงได้ไงล่ะต้องแบ่งให้พี่ทุกคนสิ
ไม่
โอ้พี่แสงรวยมากเดี๋ยวแรปเปอร์
เดี๋ยวพี่เก็บรักษาให้
ไม่ได้พี่แสงไปทางนู้นไปทางนู้นเร็วๆ
โอ้ยโอ้ย รอพี่ด้วย
ทำไงดีเนี่ยเฮ้ยกัดตามไม่เลิกเลยอะ
อย่างนี้เฝ้าควรป้ายหน้าป้ายตา
เอาเลยเอาเยอะๆ
อะไรจ๊ะอ้ายอ้าย มืดไปหมด มืดไปหมดเลยมองไม่เห็นสักอย่าง โอ้ยหายไปนะสองคนน่ะโอ้ย โอ้ยหลงที่หลงทางหมดแล้วเรา
เร็ว โอ๊ยพี่แสงเร็วเร็ว โอ๊ย อะไรเนี่ย อาบน้ำกลางทุ่งนา
เห็นไหมล่ะ
นี่
โอ้โหสดชื่นน้ำอย่างนี้สิ
เดี๋ยวกูก็ขอฉี่ก่อน
อี ในป่าในเขาไม่ฉี่แบบนี้
ก็มันปวดอะดีไม่ฉี่ในบ่อโคลน
อีแอบฉี่ปะเนี่ย
ไม่ได้ฉี่ มาไหนดูโคลนเอ้ยไหนดูโคลนไหนดูสมบัติดูทองสิ
ไหน ของ นี่
นี่ล้างล้างล้าง
ล้าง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 
โอ้
น่าจะเก่ามากเลยนะเนี่ยดูดิ
นี่มีตรงนี้ด้วย ใช่นี่ของพี่แสง โอ้ เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ เปิดออกมา ล้าง โอ้
หนักอ่ะ โอ้
เอ๊ะเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ทำไมทองเป็นแบบเนี้ย
ทำไมมันโหว่แบบนี้ล่ะพี่แสง อันนี้อะไร
ลองกัดดูสิเขาบอกว่าถ้าทองจริงจะแข็ง
มันเป็นทองกระดาษ
แล้วความฝันทำนมของพี่อะ
นมแบนอย่างนี้ต่อไป
นมฉัน
เฮ้ยสาวๆอยู่ไหนอะอยู่นู่นนี่ สาวๆโดนพี่หลอกลงไปเล่นโคลนซะเพื่อนเลย <laughs> สมน้ำหน้าของปลอมทั้งนั้น ไปก่อนละ <laughs> สะใจ